ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่าที่สูงและมีความสำคัญในตลาดเงินทั่วโลกการวิเคราะห์ราคาทองคำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนในแง่นี้ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการวิเคราะห์ราคาทองคำโดย InterGold ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการข้อมูลและคำแนะนำในการลงทุนในทองคำ ราคาทองคำวันนี้ กลยุทธ์ SIDEWAY Up ในวันนี้ทองคำมีราคาตั้งแต่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ถึง สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือเทียบเท่ากับ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ถึง หกหมื่นสองพันสองร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่อยู่ในระดับสูงสุดของเดือนนี้ ข่าวและสถานการณ์ตลาดที่ส่งผลต่อราคาทองคำ ราคาทองคำโลก Gold Spot ยังคงอยู่ใกล้ระดับ สี่พัน ดอลลาร์ตลอดเวลา แต่ราคาทองคำในประเทศไทยก็ยังคงอยู่ในระดับสูงประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูงสุดในปีนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกก็มีการดีดขึ้น เพราะมีข่าวดีลความร่วมมือระหว่าง Amazon และ OpenAI ที่ส่งผลให้เงินไหลกลับไปยังสินทรัพย์เสี่ยงทำให้แรงซื้อทองคำระยะสั้นลดลง ในด้านของการเมืองระหว่างประเทศก็มีความตึงเครียดที่ยังคงอยู่จากการที่มาโก รูบิโอเจ้าหน้าที่รัฐบาลของทรัมป์คัดค้านการส่งออกชิป เอ ไอ รุ่น Blackwell ของ Nvidia ไปยังจีน ซึ่งเป็นเหตุผลจากด้านความมั่นคงทรัมป์ไม่ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงในการประชุมที่เกาหลีใต้ แต่เจนเซนฮวง ซี อี โอ ของ Nvidia ได้ระบุว่าบริษัทอยู่ในสถานการณ์ลำบากเพราะจีนเป็นตลาดสำคัญและมีนักวิจัย เอ ไอ มากถึงครึ่งหนึ่งของโลก อีกประเด็นอื่นๆที่ทั่วโลกจับตาคือศาลสูงสหรัฐจะตัดสินคดีภาษีศุลกากรของทรัมป์ในวันพุธนี้หากผลออกมาว่ารัฐบาลต้องคืนภาษีให้ภาคธุรกิจอาจส่งผลให้สงครามการค้าผ่อนคลายลงและมีแรงขายทองคำออกจากตลาดในระยะสั้น วิเคราะห์ราคาทองคำและกลยุทธ์การลงทุน แรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์และสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐ จีนยังคงช่วยพยุงราคาทองคำให้ทรงตัวได้แต่ค่าเงินดอลลาร์แข็งก็ค่าแตะระดับสูงสุดในรอบ สาม เดือนเพราะตลาดลดคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคมจาก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกดดันราคาทองคำในระยะสั้น ภาพรวมตลาดตอนนี้อยู่ในสถานะพักฐานในกรอบขาขึ้น SIDEWAY Up ซึ่งมีแรงซื้อสะสมในช่วงที่ราคาย่อตัวเพราะทองคำยังถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี กลยุทธ์การลงทุนวันนี้แนะนำว่า ซื้อเมื่อราคาย่อตัวที่แนวรับ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หกสิบเอ็ด สองร้อย บาท และขายทำกำไรที่แนวต้าน สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ หกสิบสอง สองร้อย บาทภายใต้กรอบการเคลื่อนไหวแบบ SIDEWAY Up พร้อมจับตาคดีภาษีศุลกากรสหรัฐที่อาจสร้างความผันผวนต่อราคาทองคำระยะสั้น คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการเมืองระหว่างสหรัฐ จีนมีผลต่อราคาทองคำอย่างไรบ้าง คุณเห็นว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดจะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไร คุณคิดว่าการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำวันนี้จะเป็นเหมือนกับวันที่ผ่านมาไหม คุณมีความเชื่อมั่นในการลงทุนในทองคำวันนี้หรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในบรรทัดคอมเมนต์ด้านล่างนะ มาถามตอบและแบ่งปันเสียงความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่สนใจในการลงทุนในทองคำกันเลย